I believe in Allah in Muhammad. I believe in Allah in Muhammad. Islam ndichipembedzo changa ndimachinyadila
มา เราเสร็จก็เดี๋ยวเรามาจับรางวัลกันนะครับแจกรางวัล3รางวัลด้วยกันนะครับกับค่ำคืนของวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจับก่อนแล้วกัน ขออนุญาตจับก่อนเลย นะครับ โอ้โหขนาดเขย่งแล้วเนี่ย นะครับออกมาแล้วนะครับเลข บัตรสีฟ้านะครับบัตรสีฟ้าใครมีบัตรสีฟ้าลุ้นเลยนะครับ เป็นหมายเลข2นะครับหมายเลข2อยู่หลัง และ หมายเลขหน้าคือหมายเลข4 42ครับหมายเลข42มีตัวอักษรอะไรหรือไม่ไม่มีนะครับไม่มีอักษรอะไรเลยบัตรสีฟ้า ไม่มีอักษรอะไรเลย นับนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 42นะครับ42มีไหมครับ นับ10โอเค เก็บ ใบต่อไป โอ้โห มาใหม่อีกแล้วนะครับเป็นบัตรหมายเลขที่28ครับ28สีฟ้านะครับมีไหมครับ28 28ครับมีไหมครับหมายเลข28ยกมือเลยนับ1 28นับ2นับ3 4 5 6 7 8 9 10หมดเวลาอ้าว ท่านจับมากแล้วกัน ผมจับมา2ใบแล้วยังหาตัวไม่เจอเลย เอาใบเดียวเอาใบเดียวเอาใบเดียว ประกาศเลยแล้วกัน
ครับ ได้กับหมายเลข นำหน้าด้วย0ตามมาด้วย2 02 นะครับ 02 บัตรสี แหม่ลายตาซะด้วยสีฟ้านะครับ หมายเลข02นับ1หมายเลข02นับ2หมายเลข02นับ3 4 5มาพอดีเลยเสื้อลายเป็นบุตรของท่านโคเตบเราเอง นะครับ02ได้กับรางวัลอะไร นะ อ๋อโอเคถูกต้องซอ
อันนี้เป็นเตาขนมปิ้งนะครับ ปิ้งขนมปังโอเคครับ อ้าวจับต่อไป เขย่าแล้วเขย่าอีก อ้าว อันที่สองนะครับจะเป็นหมายเลขอะไรอันนี้เป็นกาน้ำร้อนครับกาน้ำร้อน เลขสวยนะครับ สวยมากโอ้โห ก็หมายเลข00ครับหมายเลข00มีไหมครับหมายเลข00นับ1นับ2นับ3บัตรสีฟ้านะครับนับ4 5 6 7 8 9 10ไม่มีนะครับต่อไปจับต่อไปนะครับลุ้นกันต่อไปคนที่ยังอยู่ครับยังลุ้นต่อไปนะครับ มาแล้วครับโอ้โหนี่ เป็นบัตรสีชมพูนะครับสีชมพู หมายเลขที่ออก0มีไหมเลข0มีไหม และสุดท้ายคือเลข3หมายเลข03นะครับ03มีหรือไม่ หมายเลข03สีชมพูนะครับนับ1 2 3 4มีไหมครับทางด้านนู้น5เอามาครับมาโอ้โห นี่รูไฮนี บัตรสีชมพูนะครับ03เดี๋ยวมาเทียบดูก่อนว่าใช่หรือไม่ เป็นรางวัลที่สองแล้วเหลืออีกวันหนึ่งเป็นการน้ำร้อนครับเป็นการน้ำร้อน นี่รอนนี้ก็วันนี้ก็มาช่วยออก ขายนะครับมาช่วยขายน้ำนะ นี่รอยนี้รูไฮนี้ก็เป็นสิทธิ์ของที่นี่เหมือนกัน นะครับหมายเลขโอเคครับถูกต้อง หมายเลข03ต่อไปนะครับอันสุดท้ายเป็นอะไรเอ่ยเครื่องบด เครื่องบด เอาใบเดียวเอาใบเดียวมันติดมือหลายใบอ่ะ โอ้ยได้สีฟ้าอีกแล้วหมายเลขที่ออนนะครับเป็นบัตรสีฟ้านะครับ หมายเลขที่38 38มีหรือไม่38ครับทางด้านโน้นครับมีหรือเปล่าบัตรสีฟ้านับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าวไม่มีอ้าวเอาลามัดบ้าง ครับผม คนใหญ่เลยคนใหญ่เลยเอาใบเดียวโอ้ย เลขอะไรเอาประกาศเราเองเลย
ครับได้กับบัตรสีฟ้านะครับ03บัตรสีฟ้า03นะครับ พี่น้องช่วยดู นะครับ03นับ1นับ2นับ3 4อ้าวมาแล้วนี่ เดี๋ยวเอาหลักฐานมาดูใช่หรือไม่นะครับ บัตรสีฟ้าเนี่ยซอทำนี้ละ
ก็ช่วงนี้แจก3รางวัลก่อนนะครับแล้วก็ช่วงต่อไปก็จะเป็น เกี่ยวกับการพูดคุยกับ มาแล้วหรือยังครูซันอยู่ไหนครับผม นะครับก็ต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่อยู่ร่วมกับเราจนกระทั่งดึกดื่นนะครับเมื่อกี้ เพื่อนผมมาบอกว่าถ้าแถวบ้านนี่หมดไปแล้วนะแต่ที่นี่ยังมีคนอยู่อัลฮัมดุลิลลาห์ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ร่วมงานกับเราตลอดทั้งวันเลยนะครับตั้งแต่เช้าจนกระทั่งมาตอนนี้ก็เวลาก็โอ้โห 3 ทุ่มครึ่งกว่าแล้วนะแต่พวกเราก็ยังอยู่กันอยู่นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ยังไงก็แล้วแต่ก่อนกลับบ้านก็ช่วยกันซื้ออุดหนุนกลับไปนะครับทุกบาททุกสตางค์นะครับเรามอบให้กับ มูลนิธิของเราเพื่อที่จะไปใช้จ่ายนะครับเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วก็จะนำบางส่วนนั้นไปทำการก่อสร้างนะครับเกี่ยวกับที่เก็บของเชิญครูสันครับผม
ขอบคุณคุณครูอินยัสนะครับผอ.วันนี้แต่งตัวใส่นี่ขาดเนคไทนะฮะพอดีว่าภรรยาเอาไปแอบไว้นะครับท่านหาไม่เจอนะครับคุณครูอินยัสของเรานะครับประธานมูลนิธินะครับก็เดี๋ยวรายการต่อไปเราเป็นกอซิดอนเลยซึ่งจริงๆแล้วตอนแรกเราจะมีสัมภาษณ์อัสลาม นะครับแต่น่าจะ อินชาอัลลอฮ์ผมคิดว่าน่าผมจะสื่อสารผิด นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาตอนมักริบแทนนะครับน่าจะส่งข้อความกันไปนะครับแล้วก็พิมพ์กันผิดไปนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ได้คุยกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับกับอัสสลามนะครับตอนหลังมักริบเดี๋ยวตอนนี้เราชมกอซิดอเลยนะครับจากวง นะครับ อะไรนะกูซันลืมไปแล้วนะครับจากพระรามเก้านะครับเดี๋ยวให้ ทีมงานมาเซตเวทีบนนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับเรามีพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับพรุ่งนี้เรามีจับรางวัลอุมเราะห์ นะครับให้กับแขกผู้มีเกียรติที่อยู่ในงานในช่วงเวลา 3 ทุ่มนะครับ ท่านใดที่นะครับมาอยู่ในงานเราหลังจากอาจารย์บับลีบรรยายและเรามีแข่งอาณาชีตด้วยพรุ่งนี้นะครับเป็นทีมชั้นนำที่เราคัดมา7ทีมด้วยกันในวันพรุ่งนี้นะครับมีถ้วยรางวัลจากพระจุฬาราชมนตรีด้วยนะครับในวันพรุ่งนี้ครับแล้วก็เงินรางวัลลำดับที่1 10,000 บาทมีผู้สนับสนุนมานะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีรางวัลทั่วไปเดี๋ยวเรามาชมกับกอซิดอในช่วงนี้กับบรรยากาศเย็นๆครับดื่มด่ำกับบรรยากาศนะครับที่ พวกเราครอบครัวอัตตอริกุลญันนะที่ท่านเห็นนี้กลุ่มแม่บ้าน นะครับแล้วก็ ทีมงานของคนที่นี่เป็นช่าง ทำเวทีนี้1คืนเท่านั้นครับ1คืนในการตีไม้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเจาะใส่ไฟวันรุ่งขึ้น ข้างบนนี้ใส่ไฟ1คืนครับ ทั้งหมดที่เราเห็นอยู่นี้โคมจำนวน600โคมด้วยกัน นะครับใส่กัน1คืนครับมีเวลาน้อยเพราะว่าเรามีครูของเรา เข้าพิธีนิกาก่อนงานโรงเรียนของเรานะครับ1อาทิตย์ เพราะฉะนั้นปีนี้เรามีเวลาเตรียมสถานที่5เป็นโจทย์ที่แข็งมากครับ5วันเท่านั้นในคอนเซปต์ที่เราอยากจะได้ทุกคน ไม่ใช่คนคนหนึ่งคนใดทำแต่ว่าด้วยกับความร่วมมือของเยาวชนตรงนี้แล้วก็ คณะกรรมการรุ่นเก่าๆเลยครับอยู่เบื้องหลังเรานะครับนั่งกันตรงนี้ตอนกลางคืนยันตี 2เพื่อ ทำสถานที่สวยๆให้ทุกคนรู้สึกมาแล้ว ประทับใจอยากมาหาเราอีกในปีต่อๆไปว่าเราจะทำคอนเซปต์อะไร ปีหน้าฝากติดตามด้วยครับคอนเซปต์ คิดกันไว้หมดแล้วว่าปีหน้าเราจะทำอะไรให้ทุกคนมาแล้วรู้สึกอยากอยู่กับเราไปอีกนานๆครับ ปีหน้าอยากจะให้ทุกคนพิจารณาแล้วก็คิดดูครับว่าเราจะทำเป็นธีมอะไรกันดีนะนะครับเดี๋ยวเราฝากติดตามด้วยกดเข้าไปดูในเพจของมูลนิธินะครับเรามีความเคลื่อนไหวตลอดนะครับมีกิจกรรมมากมายเลยครับเผื่อท่านได้เห็นกิจกรรมของเราไม่ว่าจะเป็นค่ายไม่ว่าจะเป็นอะไรท่านจะได้ช่วยสนับสนุนเราได้นะครับมีหลายๆกิจกรรมเลยครับมีฟุตบอลหญ้าเทียมที่ท่านเห็นเนี่ยเราใช้ปูแล้วก็เก็บนะครับ ใช้เฉพาะ2งานเท่านั้นงานฟุตบอลเพื่อหารายได้ มา บริหารจัดการในการจัดงาน นะครับทุกท่านอาจจะมองว่าเฮ้ยใช้งบประมาณเยอะเกินไปไหม นะครับแต่ ทั้งหมดทั้งมวลแล้วได้จากพี่น้องแล้วก็บริษัทต่างๆที่สนับสนุนพวกเราให้ผลิตงานแบบนี้ นะครับแล้วก็ ไม่สิ้นเปลืองครับเก้าอี้แคมป์ที่ท่านเห็นเราซื้อมาจริงๆครับ แล้วก็ มอบให้กับมูลนิธิเพื่อเก็บไว้ใช้ในครั้งต่อไปถ้าท่านเป็นแฟนคลับของอัตตอนนะครับท่านจะเห็นอุปกรณ์ที่ท่านนั่งกล่องเนี่ยใช้นั่งมา5 ปีแล้วครับ แล้วก็มาทาสีใหม่โดนฝนเปียกก็ หาใหม่แล้วก็เปลี่ยนวนไปด้านหลังเป็นร่มบ้างเป็นไฟนู่นนี่บ้างเก็บไว้หมดแล้วก็มาทำในทุกๆปีรวมๆกันนะครับเราจึง วัตถุประสงค์การจัดงานปีนี้นะครับเพื่อที่จะสร้างห้องเก็บของทางด้านตรงด้านข้างนั้นนะครับจะมีเต็นท์มีอุปกรณ์ต่างๆที่ให้คนในชุมชนมาเอาไปใช้ได้ฟรีครับ ไม่ได้คิดตังค์ เก็บอุปกรณ์ทุกอย่างไว้ตรงนั้นให้เรียบร้อยไม่มีคนสามารถมาหยิบได้ มาหยิบก็ จะมีเจ้าหน้าที่ในการดูแลจัดการจะได้ไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับก็ฝากสนับสนุนมูลนิธิเราด้วยนะครับมีหลากหลายกิจกรรมแล้วก็เด็กๆหลายๆคนที่เรียนกุรอานที่นี่ มากินอาหารได้ผลบุญกลับไปด้วยครับ ได้ความรู้กลับไปด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาชมกอซิดอกันนะครับในค่ำคืนนี้เดี๋ยวจากที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวให้แนะนำแล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับว่าจะไพเราะเพราะพริ้งกันขนาดไหน พรุ่งนี้มีรายการที่น่าติดตามอีกมากมายอาหารอีกเยอะแยะมากมายครับฝากด้วยนะครับพรุ่งนี้เจอกันครับวันนี้อาจจะเป็นวันเด็ก นะครับพรุ่งนี้มาพบกันที่นี่นะครับพวกเรารอต้อนรับอยู่นะครับมากันเยอะๆนะครับมาช่วยกันซื้ออาหารนะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวพบกับวง นะครับ จากพระรามเก้าเดี๋ยวให้แนะนำเองไม่อยากจะพูดนะครูไม่ได้ลืมนะเดี๋ยวจะหาว่าครูลืมชื่อเปล่าไม่ได้ลืมเดี๋ยวให้กล่าวเองว่าชื่อทีมอะไรนะครับอ่ะมอบไม้นี้ทั้งหมดนี้ให้กับ นะครับทีมงานกอซิดะได้เลยนะครับ ให้เวลาไปเลยครับจะเลิกตอนไหนก็ว่าไปนะครูอีนะ ครับคุณครูนะครับผู้ฝึกสอนคุณครูรอฟีอีบุญมาเลิศเป็นหนึ่งในฝ่ายวิชาการของบริษัทอนุ1435ไทยแลนด์ฮัจญ์แล้วก็อุมรอนนะครับ ก่อนที่จะเล่นสักครู่หนึ่งนะครับร้านค้านะครับ ร้านไหนที่เสร็จแล้วนะครับเรามีกล่องแล้วก็มีถุงมีกระดาษที่เราให้แต่ละร้านไว้แล้วท่านสามารถมาแจ้งที่กองอำนวยการได้เลยนะครับแล้วก็มาเอาเงินจะเบิกไปซื้อในวันพรุ่งนี้แจ้งกองอำนวยการได้เลยนะครับเอาทุนไปซื้อใหม่แล้วก็มาขายในวันพรุ่งนี้นะครับให้เยอะๆนะครับเผื่อพี่น้องเรามากันนะครับมาแจ้งที่กองอำนวยการได้เลยนะครับพร้อมใบนะครับและท่านจะเบิกเท่าไหร่แจ้งคณะครูได้เลยนะครับนำใบกลับไปครับแล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะได้มีข้อมูลไว้ตรงนี้เพื่อง่ายในการบริหารจัดการนะครับทุกร้านนะครับขอความร่วมมือนะครับขอบคุณมากครับ